เหนียวแน่นแน่นแฟ้นหนาขึ้นหนาขึ้นในสันดานนี่ซึ่งเรียกว่าอนุสัย ด้วยเหมือนกัน ผมเข้าใจว่าทุกคนคงจะไม่ลืมคำว่าอนุสัย คำว่าอนุสัยแปลว่า ไอ้สิ่งที่เราทำซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆจนมันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น เรียกว่าอนุสัย จนโลภบ่อยๆจนโลภเก่งก็มีความโลภเป็นอนุสัยโกรธบ่อยๆจนโกรธเก่งก็มีความโกรธเป็นอนุสัย โง่เก่งจนมีความโง่เป็นอนุสัยนี่คืออนุสัย ในเรื่องเกี่ยวกับโลภโกรธหลง ราคะโทสะโมหะ ทีเดียวนี้เรื่องของมานะแถมเข้ามาอีกเรื่องเป็นเรื่องที่สี่ มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยด้วยเหมือนกัน มานะความถือตัวนี่มันก็ ถูกสะสมมากขึ้นมากขึ้นจนเป็นอนุสัย ก็ได้ชื่อขึ้นมาใหม่ว่า มานานุสัยนี่ควรจะจำไว้ดีๆมานะบวกกับอนุสัย ศัพท์มันสนธิกันเข้าแล้วก็เป็นมานานุสัย แปลว่าอนุสัยแห่งมานะ คือการสะสม แห่งมานะ ทีนี้มานะนั่นก็ได้พูดแล้วว่ามันมี รูปแบบ แยกออกเป็นสองอย่าง คือเป็นตัวกู้กับเป็นของกู ไอ้ที่เป็นตัวกูนี่เรียกมาโดยบาลีก็เรียกว่าอหังการะ ในตัวกู แล้วก็มะมังการะนี่ของกู เรียกเป็นไทยหน่อยก็ว่าอหังการมะมังการอหังการแปลว่าตัวกู มะมังการแปลว่าของกู อหังแปลว่าเราในที่นี้เราเรียกว่ากูการะแปลว่าการกระทำ อหังการะแปลว่าการกระทำความรู้สึกว่าตัวกู มมังการะการกระทำความรู้สึกว่าของกู ทั้งอหังการทั้งมมังการก็เป็นมานะ เราจึงมีความเคยชินสะสม ความเคยชินแห่งมานะว่า ตัวกู และของกู ที่เป็นบาลี เต็มรูปก็มีว่าอหังการะมมังการะ มานานุสัย เอาไปต่อกับคำว่ามานานุสัยอหังการะมมังการะมานานุสัย อนุสัยแห่งมานะว่า กู ว่าของกู ที่เป็นหยาบที่เป็น ชั้นหยาบชั้นกระด้างก็เรียกอหังการมมังการ ทีนี้ที่เป็นชั้นละเอียด ชั้นธรรมดาคือไม่หยาบคายอะไรนะ ก็เรียกว่าเราว่าของเรา ถ้าเปลี่ยนรูปเป็นเราเป็นของเราไอ้บาลีเราใช้คำว่าอัตตากับอัตตนียา อัตตาว่าตัวตนอัตตนียาว่าของตน ไม่ความหมายเดียวกันนะ ตนก็คือเราหรือกู ของตนก็คือของเราของกู เราเพิ่มความรู้สึก ว่าตัวเราว่าของเราขึ้นเรื่อย จนหนาแน่น เป็นอนุสัย ที่ออกมาอาละวาด เพื่อนฝูงอยู่บ่อยๆก็ อหังการมมังการ ให้รู้จักคอยทุกทุกทุกคนรู้จัก ในคำว่าอหังการ คือความรู้สึกอย่างไรมมังการคือความรู้สึกอย่างไร อัตตาความรู้สึกอย่างไรอัตตนียารู้สึกอย่างไร มันผิดกันแต่เพียงว่าอันอันหนึ่งมันเดือดจัด เหมือนกับในภาษาไทยเราถ้าโกรธจัดมันก็ไม่พูดว่าเราว่าของเราใช่มันพูดว่ากูว่าของกู นี่คือตัวมานะ ที่พอเราใคร่ครวญดูให้ดีถึงลักษณะถึง อะไรของมานะก็จะ รู้สึกว่ามันมีลักษณะ พอง โป่ง สูงขึ้นมา นี่คือว่าแข็งขึ้นมา ผมจึง ว่า ควรเปรียบด้วยอุปมาก็คือเนิน เนินเขาหรือโคก ที่สูง เป็นเนินเขา แม้ในบาลีก็มีใช้อยู่แล้วที่เปรียบด้วยโคกด้วยเนินคืออังคณะ กิเลสดุจเนิน เนินเขา ที่มันโค้ง เขาเอาความหมายของคำว่าเนินในที่นี้ก็หมายความว่ามันสูงขึ้นมาอย่างแข็งกระด้างไม่ยอมใคร เราจึง ใช้คำว่าเขา โคกสามเนิน เขาโคกสามเนินมีเนินเขาโคกเป็นโคกเขาอยู่สามโคก เขาโคกสามเนิน ทีนี้สามเนิน หมายถึงอะไร ก็หมายความ ถึงความรู้สึก ที่เป็นมานะเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสามชนิด คือดีกว่าเลวกว่าเสมอกัน